แม่ครับอลิสจะมาสมุยพรุ่งนี้นะครับ
จริงเหรอลูก งั้นเดี๋ยวเราทำอาหารอะไรอร่อยๆให้อลิสทานกันนะ
ตกลงครับแม่
To know about paradise, this time is really hard to find. Sunshine is brightening all the time at
ไปกันเถอะกายมาแล้ว ตาย ตาย ตายอออโจ
Hello, Alice. My name is Guy. I am friend with Joe. Um, nice to meet you.
สวัสดีกายยินดีที่ได้รู้จักนะ เราพูดไทยได้
อ้าว
<laughs> เราไปกันเถอะ วันนี้แม่เราเตรียมของอร่อยอร่อยไว้เยอะเลย
ได้เลย
แม่ครับอลิสมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าอลิสเดินทางมาถึงแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เดินทางมาเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
งั้นดีเลย เดี๋ยววันนี้แม่ทำอะไรอร่อยๆให้กิน มีทั้งแกงส้มหอยเสียบยอดมะพร้าว ผัดกะเพราหอยเสียบ แล้วก็หอยเสียบดองซีอิ๊วด้วยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะอ้อแล้วก็ยังมีกาละแมแสนอร่อยฝีมือคุณยายของโจ้อีกด้วย
ว้าวเยี่ยมไปเลยได้กินของอร่อยๆฝีมือคุณแม่และคุณยายของโจ้แล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะได้กินเนี่ย โจ้ต้องพาเพื่อนๆไปหาหอยเสียบที่ชายหาดก่อนนะกับคุณยาย
ได้ครับแม่ เราไปหาคุณยายกันเถอะ ยายครับพาพวกเราไปหาหอยเสียบหน่อยครับ
ได้สิลูกไปหาอุปกรณ์การหาหอยเสียบมาด้วยนะคะลูก
ได้ครับยาย
สวัสดีทุกคนสวัสดี
สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเอม
ไม่ได้เจอกันนานเลย
พวกเราพร้อมกันไหม
พร้อมแล้ว
งั้นไปกันเลย
ไปกัน มีทรายด้วยแถวบ้านนี้ก็ทรายเยอะจริงๆเนาะ
พอแล้วล่ะ หอยเสียบเป็นวัตถุดิบหาได้ง่ายตามท้องทะเล สามารถเอาไปปรุงแต่งอาหารได้หลากหลาย ดองหรือไปผัดกะเพราได้
ลอยได้แรงอกบอกเลย
เออ
เด็กๆรู้ไหมหอยเสียบที่มันตัวจิ๋วเล็กขนาดเนี้ยแต่มีคุณค่าทางสารอาหารเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเฮปาทีนไขมันหรือว่าทองแดง
โหตัวเล็กนิดเดียวมีประโยชน์เยอะจัง
ใช่นอกจากนี้นะมันยังมีสรรพคุณช่วยแก้พิษพิษพยาธิอึดอัดแน่นท้องแล้วก็แน่นหน้าอกด้วย
ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ แต่ช่วยรีบทำได้ไหมคะ หนูหิวแล้ว
ได้จ้ะ มื้อเย็นเสร็จแล้วจ้าเด็กๆ
เย้ ได้แล้ว
นี่หอยเสียบกับกะละแมเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่นะลิศของฝากจากเกาะสมุยค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เอาเลยลูก
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Mom, Dad, it's ready.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Looks so good.
Thanks.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ถ่ายรูป ส่งให้โจ้ดีกว่า
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have.